สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพอกับสอกินเกลี้ยงครับผม นะครับ บรรยากาศกำลังดีครับยามมื้อเช้าครับผม พยายามกลับมาครับผม มันหนักมันหลายกันเลยบริไทยเบิ้งครับผมทั้งไทยแล้วภาพก็ที่บ่นิ่งครับผม ก็เลยเอาสรุปยอดไปเลยนะครับผม ทั้งใส่บังครับผมใส่บังปลาไหลสิบบังครับผมเขาอยู่สองบังนะครับบังหนึ่งจมน้ำตายจ้อยครับผม แต่เบิ้งอยู่เงี้ยนะครับบ่ทันได้เห็นตัวกันครับแต่ทรงมีน้ำหนักอยู่ครับผม บังหนึ่งครับส่วนหนูครับผม นะครับผลงานก็ได้ หกเจ็ดตัวเลยครับผม เขาด้วง นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ด้วงของไอ้พี่เบิ้มนะครับ เอ่อช่อง YouTube นะครับอีสานท่านสปอร์ตนะครับผมเพิ่นอนุเคราะห์ให้นะครับผมยี่สิบกว่าหลังนะครับผู้ใดสนใจด้วงนะครับก็ติดต่อเพิ่นได้ครับผม ในช่องอีสานท่านสปอร์ตครับผม นะครับด้วง โอเคครับผม ตัวนึงครับผมด้วง นะครับแล้วก็มีตะกับเหล็กครับผม เงี้ยบักเผาเผาว่าเอาเลยครับผมเงี้ยมีแต่เงี้ยขี้ไต้ครับผม ครับทุ่งหน้าครับผม บรรยากาศกำลังดีครับผมเมื่อเช้า นะครับ หาเก็บผักไส้เมียออมเลยผักไส้ไล่หลาย นะครับ ครับฝากไว้ครับผมเดี๋ยวที่ท้ายรูปตอน เอาปลาไหลเบิ้งให้เบิ้งครับว่าตัวงามบอลครับ นะครับตอนนี้ก็นะครับผมหอนเทียนที่ไทยเบิ้งอีกทีหนึงครับผม นะครับ <coughs> ครับเมื่อได้หนูแล้วครับผม นี่คือผัก นะครับตามธรรมชาติครับบ่มีสารพิษครับผม นะครับย้อนแต่ยอดงามเลยครับ ผักมะละครับผม นะครับผม มะละขี้นกของแท้ครับผม นี่นะครับแนวสิออมใส่หนูครับผมออมใส่หนูใส่ปลาไหลครับแซ่บครับผม นะครับนี่เป็นยอดงามหมดครับผม ปลอดสารพิษชั่ว นะครับ ตัวยอดงามครับผม เก็บให้เก็บผีเลยครับ เก็บผีเลย นะครับ เอาใส่ใบมันครับผม โอ้ งามหลายครับหน่วยดิบมันนี่ อย่าลวกครับหน่วยดิบมันนี่ นะครับเนี่ยแบบนี้อย่าอย่าลวกครับผม กินกับนี่เลยครับ กินกับเจียวเลยบ่มีขม นะครับ คือจังเขากินในก๋วยเตี๋ยวมะละนะครับผม นะครับยำปวดปวดเลยครับผมบ่ขมครับผมโอ้โหหมากไตใบครับหลายครับ นะครับเก็บไปครับมนุษย์เมียมักครับผม <laughs> เก็บให้มนุษย์เมียกินกับปนครับผม นะครับยอดงามๆครับผม นะครับ โอ้ ขออนุญาตเก็บนะครับผมทำนี้ก่อนครับผม นะครับผมหลายครับผม ย่าไปหอดคันแท้ผมครับสุดผมครับ นะครับ ทางผลก็มีครับเดี๋ยวไปเก็บครับ พอได้ ไปยัง
อืม
นะครับผม นะครับ บางที่จมครับตาย นะครับตาย เดี๋ยวครับอันนี้พวกนี้น้ำหนักครับผม พวกนี้น้ำหนักรู้ว่าตัวครับบ้างครับ งูอ่ะ หนึ่ง สามตัวครับผม ตัวใหญ่ ครับผม สวัสดีครับ พ่อกับทีมงานสอกินเกลี้ยงครับผม มายามบางลั่นกับ กับหนูครับ ครับบนบรรยากาศครับผมย่ำมื้อเช้าครับวันนี้ หกโมงสิบสองนาทีครับผม ครับ เบิ่งหมอกครับบรรยากาศย่ำมื้อเช้าครับผม โอ้ขับรถมา ขับรถมาบ่เห็นหยังเลยครับผมบ่เห็นทางเลย นะครับ ขับรถมาบ่เห็นทางเลยครับผม หมอกลงแห้งครับครับ นะครับ มึง ใส่กับปลาไหลไว้นะครับใส่บังปลาไหลไว้นะครับ ก่อนนะครับพยายามบังแรกไม่ยามหาบังสุดท้ายนะครับผม เลี้ยวบ่เห็นหง <laughs> นะครับบรรยากาศครับโอ้ หมอกคักหมอกเนี่ย นะครับ ครับ อ่ะ เบิ่งกันง่ายๆเลยครับผมหาบ้างครับ ใส่หมองเดียวที เอา ใส่ไปแถวนี้ครับแต่ว่าใส่หมองไว้หมองไหนเท่านั้นละ อืม อืมคือที่ลงหม่องใช่ไหม ขออนุญาตนะครับโอ้จม อืมน้ำท่วม อืมมีตัวครับ มีตัวครับ ตัวจมน้ำไหม โอ้เสียของเลย ให้เบิ่งกันครับผม โอ้นะครับผม โอ้ ครับใส่พองามอยู่ครับตัว จมน้ำครับผม อ่ะ เหลืออะไรครับตัวนึงครับผม หลังที่สองครับ หลังที่สองก็มีครับ สาม ครับใส่ใส่จองครับ หน้ามันขึ้นเลยมัน โอ้หน้ามันขึ้นครับพี่น้อง นะ มียังครับ หลังที่สี่ครับผม ป้าซองบังนะ บ่มีปลา ป้าอยู่ครับผม เดี๋ยวบังสุดท้ายครับ โอ้ปลาเขาครับไม่ต้องบอก จมอีกแล้วครับ <coughs> ลอย ไม่มียังครับ ทำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง ครับหนูกันต่อ ครับที่เรือเขาไปเบิ้งกันครับผม นะครับพยายามหนูกันต่อผม นะครับปลาไหลหมองงามๆใส่ไว้ เขาสามบัง นะครับบังตัว นะครับ หมดหวังแล้วครับยังอยู่ใช่ไหมหมดหวังไปแล้ว บ่หวังแล้วครับน้ำมันมาใหม่สิครับผม นะครับอันนี้มายามหนูกันต่อครับผม เดี๋ยวนี้ครับมันบริไก่ครับผม ครับก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ไล่สดได้ครับผม ใส่ดวงครับผม หลังแรก ทานไปครับ เอาไปง่ายๆเลยครับผมพอยังไม่เก็บ ถือใหม่ไปต้องก็ได้ หมู่บ้านเลย เดี๋ยวที่หมู่บ้านกันเลย ครับหลังที่สองครับผม มีอย่างครับผม หลังที่สามครับ มีอย่างครับ มีอย่างครับ ครับผม ให้ที่สุดกับพ่อครับผม หนึ่งแต้มครับผม ครับ โอ้พอยากทีเดียว ครับ ช่วงบัวติดครับผม ขออนุญาตครับผม